ตำรวจมากิมเล็กหนีแล้วตำรวจมาเขามาจับไพ่แล้วกิมเล็กกิมเล็ก
บอก บอกแม่กับย่าหนูก่อนนะ
โอ้โห
พี่ยิงสกัดไปให้ยิงสกัดตำรวจให้
เฮ้ยจะยิงจะยิงจะยิงไอ้ไอ้
เออ เฮ้ยทำไม
เกือบทัน
ทำไมเอาหางลงอ่ะ นี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ๊ยเอาชนชนชนเอาเอาแหละ ทาง
รู้ไหมระเบิดเพราะอะไร ซอมบี้พุ่งใส่
เพราะอะไร
ซอมบี้แม่งกระโดดใส่เครื่องบินน่ะโอ้ my god
ตายอีกแล้ว ทำไมต้องมาตายอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย
จะแก้แค้นให้เธอเองโทนี่โอ๊ยอ้วก
แค้นกับ
เออ
จะแก้ได้ปะวะ
แก้แค้น ตีแน่ ฉันฆ่ามันแล้วฉันฆ่ามันแล้ว
อะไรวะ
โท <sighs> นี่ฉันแก้แค้นให้เธอหมดแล้วการตายของเธอจะไม่สูญเปล่าฉันเจอศพเธอด้วย
มันสูญป่าตั้งแต่ผมขับมาแล้วก็คว่ำเนี่ย
ฉันเห็นเธอเอาหางเครื่องบินลงอะเธอเป็นการลงที่สวยงามมาก
แย่
เฮ้ยศพเธอหายแล้วเมื่อกี้ฉันกำลังข่มขืนศพเธออยู่เลย
สวยงาม
ขี่รถขี่เครื่องบินมาอีกเปล่าอุ้ย
ใครจะอยากมาวะ
อีกไม่
ไม่แล้วเดินไปดีกว่า
ขับรถมาเลยโทนี่ เอาชิบหาย
มีรถให้ขับไหมล่ะ
กระสุนหมด
อืม
ไม่น่าจะรอดดูจากทรงแล้ว
เหี้ย
ทางเรียกทาง คุณครูเหมือนเดิม
เหรอ
ปึ๊บ
เพิ่มเข้ามาหน่อย
เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยฟูเออ
ไอ้เหี้ย ยังไงวะ
โอ้โหกิมลิชิหยาบคายเหลือเกินเออกับท่านนะกัปตัน
ทำไมเสียงมันต้องดูหล่อด้วยวะ
เออ
เธอเธอไปยิงไอ้ตัวข้างหลังผมให้หน่อยมันวิ่งตามผมมา
เธออยู่ไหน
ตรงเนี้ยตรงซากฮอเนี่ยมาแล้วเนี่ยมันมาแล้ว
มาแล้วโทริโนเธอเลยมาแล้วมาแล้วหยุดนะโทริ
ยิงสักทีเฮ้ย ยิง
ฉันเล็งหัวเธออยู่เธอวิ่งเร็วเกินไปเล็งไม่โดน
เออ เละ
แม่งไอ้มีแบบนี้ด้วยเหรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้เล็งซอมบี้เลย
สติ๊กต่อดีกว่า อัดสติ๊กต่อดีกว่า
อ่า
เฮ้ย
ยา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำฉันฉันยังมีฉันยังมีตัวตนไหมนะฉันเมื่อกี้ฉันทะลุรถทะลุผ่านฉันไปเฮ้ย
มันเห็นอะไรแบบ
แกเห็นอะไรแวบ
แต่มัน
มันปีศาจ
มันปีเสีย
เอาสติ๊กไปวางไว้ในกล่องให้แล้วนะ
ๆโอเค
เผื่อจะใช้เดี๋ยวเรียงๆเอาไว้ให้ไม่ต้องห่วง
ได้เลย น้ำมันเป็นสิ่งที่หายากจริงๆเว้ยอาหารหาง่ายง่าย
จริงๆเจอเจอเจอมันเจอได้นะแต่มันขวดเล็กๆแล้วมันก็กินได้นิดเดียวเองพวกจุ้ยพวกอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ว้าวว้าว
เลงอะไรอยู่
นั่นแหละ
สภาพมา
พ่อครัวกระโดดได้ค่ะ โทริยิงหน่อยโทริโทริยิง
แป๊บนึง
เฮ้ย มีกระสุนในฉันบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อะไรแวกๆละ
กิบเล็กรถตกกิบเล็กมีคนนั่งรถไปด้วยกิบเล็ก กิบเล็ก อะไรรถไม่สะทกสะท้านเลยวะ
แม่งเอ้ย แต่ละคนบ้าบ้าบอๆนั้น
เฮ้ยอะไรลมยางรั่วเหรอ
กิบเล็ก โอ้ยโอ้ยโอ้
นกไล่ยิงนกยิงรถกิบเล็กเหรอ
ย ไม่ยิงรถยิงล้อเนี่ย
เด้อ
ดูดินี่ความแว้น
ล้อมันหายากกว่าน้ำ
ไม่มี
เฮ้ยพี่มีล้อกิบเล็กพี่มีล้ออยู่ที่บ้าน
โอ้ย โอ้ย กิบเล็กกิบเล็กรถมันเบรกไม่ได้ เลื่อนเหลือสองกิบเล็กกิบเล็ก
คุณครูขอคันใหม่ที
โอ้โห
โอ้
กิบเล็ก
ขอคันใหม่ทันที
มาซ่อมไป
แล้วมาเข้ามาอยู่ในนั้นได้ไงเนี่ย
อย่าไปใกล้นะเหลือ รถเลือดเลือดรถเหลือแค่สองเองเอ๊ะเดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนขโมยสตีแบตเตอรี่ เก็บ
เออขโมยมา
ไปละ
หกขาของหนู
น่าสงสาร
อ้าว อยู่เล็กส้มด้วยว่ะ
ก็เอาไปออกไม่ได้
เอามันออกไม่ได้อ่ะ
พี่เอาแบตออกมาแล้ว อ่ะใส่ให้ใส่ให้
มันจะออกไงอยากรู้อะ
ปุ๊บ
อ่ะลองเอาออกมา
อ่ะโยนเข้าไปแล้วนะ แบตไม่ขึ้นกิบเล็ก
บัก
ไหน
แต่ว่านั่งอยู่แล้วแบตไม่ขึ้น
อ้าวบักเลยดิ
พี่พาย บัก
ตื้อตื้อตื้อ
อ้า
นั่นมันเสียงไอติม
ตื้อตื้อตื้อ อุ้ยใครยิงอะไรวะเนี่ย ยิงน้ำเนี่ย เฮ้ยใครทำลายนกอ่ะ
พิมพ์ยังคุณครู เย่
นก นก
ขับกลับบ้านสิ
ไอ้ทุเรศ คุณครู นกแม่งยิง
ว่า
จักรยานเราอะ
โอ้โห
ฟ้องมันต้องฟ้องเจ้าของเซิร์ฟ คุณครู นกแกล้งเรา
โอ้โหเกมบุรี เดี๋ยวเราซื้อจักรยานให้ใหม่
ไม่ครูต้องต่อยนกสิ ครูต่อยนกเลย
ต่อยนกต่อยยังไง
ครูต่อยนก
ได้ได้ได้เลยไหนนกอยู่ไหนอยู่ไหน
คิดว่าจะ คิดว่าจะชนะไหมน่ะ
หนูคันใหม่
ใครมันยิงอะไรวะหนูหูชิบหายเลย แล้วดูจักรยานฉันน่ะ
ยิงบวกกระดกเลยเนี่ย น่าสงสาร
อิสรภาพไม่ใช่สิทธิ์อยากได้ต้องหาอีก
เอาจักรยานคืนมาอุ๊ย
ใครไปเจอ
มันเป็นซอมบี้ที่ใส่ชุดกันสาดอุ้ยอุ้ยเขตติดเชื้อเขตติดเชื้อ
ตรงไหนอะน้องกิ๊ฟ
ในตรงที่หนูอยู่อะที่เปิดแบบดูอะเราจะรู้ว่าหนูอยู่ไหน
แย่แล้วฉันไม่มีจักรยานจะกลับบ้านยังไงกลับบ้านไม่ถูกจักรยานมันนำทางฉัน
ทุเรศ
จักรยานมันนำทางคุณตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ได้เหรอ
จักรยานมันคุยกับฉันเนี่ย
คุณเป็นพวกติดจักรยานตั้งแต่ตอนไหน
จักรยานมันบอกว่าทางนี้ครับเจ้านายอะไรเงี้ย
มัน มันบอกคุณได้ด้วยเหรอ
นี่แหละคนบ้า
ใช
ชี่วิตนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอมาก่อน
อย่าใส่ใจนะทุกคน ใช่นี่แหละคนบ้า
โอ้
อย่าใส่ใจนะทุกคน
my god ทีนี้เห็นไหมเนี่ยบ้านนี่ที่บ้านไหมเนี่ย
เห็นเราไม่เห็นเราอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้น
กระสุนเราหมด
ไหนเอ้ยลำบากเราอีก โอเค
โอ้ย
เออเออ
เสียงอะไร
เออ
โอ้โห
อื้ออื้ออื้อ
เออ
เต็มไปหมดเลยวะน่ะ
ยิงหน่อยเออ
มาฮือๆอยู่ใกล้บ้านเลยนะ
เอาเด้กระสุนเมื่อไหร่จะเติม
ปืนอะไรอ่ะ
ก็ใส่ไว้เต็มทางขวาเลยเดี๋ยวเธอบอกว่าจะใช้
เอ็มซี
อะไรหมดได้เติมให้ไง
มานี่เอาปืนนั่นใส่กล่องเดี๋ยวอัปเกรดให้ด้วย
กล่องไหนอะเต็มแล้วอะกล่องนี้ได้ไหม
โอ้โห ยิงเป็นน้ำเลยเธอเอ้ย
ฉันไม่ได้ยิงมันนะฉันยิงนัดหนึ่งนัดหนึ่งคิวเว้ย
เออ
อือหือ
เออให้มันรู้เรื่องมั่ง
เฮ้ยยอมยอมยอม
ให้พิษไว้อ่ะเติมให้ละ
ยอมเลยเนาะ
แล้วก็ปืนที่จะให้อัปเกรดอะนี่อยู่นี่อ่ะอยู่ทางนี้
เลส
นี่นี่อยู่ในกล่องนี้อัปเดตอะอยู่นี่
ต่อไปเลย
จัดการด้วยเจ้านาย
เลสจริงๆ
เขายิงยางขนาดนั้นไม่โกรธไม่แค้นเขาเนาะดีจังเลย
เอ้ยครู
กลับมาเป็นปกติได้ยังไงอะไร
กูรับกรรมต่อ
จักรยาน
จักรยานคุณก็
เอาจักรยานมา บ้านเมืองสงบสุข
เหรอ
เลย
เลย
ใช้คำว่าสงบสุขได้เลยไอฉากไอช็อตที่เครื่องบินตกนั่นคือสงบสุขเหรอ
จริงเหรอ
คลิปเล็กแลดูสบายใจสุดแล้ว
คลิปเล็กดีแล้วไม่ปลอดภัยทีเดียวมันเถื่อน
เก่ง
เฮ้ย
นิสัยไม่ดีอีนางโทริ
ดูคลิปเล็กขับมาแวะๆได้
มันมีแพ้ด้วยป่ะเกมนี้
โอ้
จอดไว้บนนี้นะคะปลอดภัยสุด
ตอนไหน
ไม่บอก
ความปลอดภัยไม่มีอยู่จริง
หนูจะหนูจะกดออกกลุ่มแล้วเป็นศัตรูกับพี่นี่
เอาดิ
แย่จริงโซล่าไปยิงล้อนี่ไงไหม
กูแหละ
เนี่ยพี่เล็กพี่ต่อให้เลยยิงยิงล้อรถพี่ก็ได้นะ อันเนี้ย
มันจะยิงได้ กี่ล้อ
พี่ต่อให้เลย
มันมีปืนไหมเนี่ย
พี่ให้สี่ล้อเลยยิงไม่เข้าด้วยล้อ
ทุเรศ แล้วอย่าเพิ่งเดิน
ตรงนี้ ต้นนี้
แป๊บนึงนะ นี่โซล่าตัวนะ
โดดนี้
อ้าว เออเตาเตาเตา
ไหนวะ
อะไรอ่ะ
มันต้องทำครัวก่อนเนาะเตาอ่ะเตาอบอ่ะถ้าทำพิซซ่า
ไม่ต้องใช้เตาอบนี่คะ
ไหน
ไม่ติดหรอ
ใช้กองไฟก็ทำได้
อ๋อให้ยืนข้างๆกองไฟใช่ไหม
ต้องยืนข้างๆกองไฟค่ะ
โซล่าโซล่าตัว
เลือดออก
เลื่อนรถไหมถูก
นี้โซล่าตัวนี้
ไหนไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เลื่อนไปรถเหรอหนู
เลือดออกเลยเนี่ยเหลือสี่สิบหกแล้วเนี่ยเฮ้ยป้าเอ้ย
เราจะ ไหนวะไหนวะ
ขอยาหน่อย
นี
อย่าดูอ่ะ
่
นี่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 
พิซซ่า
อ่าพิซซ่า งามโอ้โห
กินคนเดียวเนี่ย
จากสี่เต็มร้อยเลยสุดยอดทีเดียว
เต็มเลย
ใช่พิซซ่าเต็มร้อย
อิ่ม ตอนนี้หิวน้ำแทน
ผมมีของขวัญให้ทุกคน
นะ
ฉันไม่ต้องการ
เดี๋ยวนี้ ของขวัญเดี๋ยวทุกคน
เช็ด
น้องเดี๋ยวกองไฟพัง
ใครมาเอาน้ำในกล่องไปวะกล่อง
ออกไป เซน
ชีสเบอร์เกอร์
สุดท้ายเนี่ยใครใครขโมยน้ำไป
แซนด์วิช ช
เราเอีงแหละ
ส เบอร์เกอร์เนื้อกวางเลยนะ
เฮ้ยขโมยไปทำไม
มันไม่ใช่น้ำมันเป็นนมอ่ะ
น่าจะ
เธอเธออันนี้เป็นติดปืน เป็น laser sight กดที อ่า
แล้วก็
ไปใส่
เนี่ย โอ้เพิ่งรู้ว่าทำอย่างเงี้ยเนี่ยฉลาดมากไอ้หน้าตูด
อ่า
โซลาร์เฟมอะไรควานอะไรอะโซลาร์เฟม
เออ ถามฉันเนี่ยนะ
นายทำอะไร นายทำอะไร
กูเหรอ
ทำอะไรลงไป
กูเหรอ
ใช่
อย่าได้หวีดกูไม่ต้องเอาไม้แล้วไปล่าอาหารดีกว่า
เองเลย
เอาศูนย์สี่สามให้หน่อยหก
แล้วใครมาทำควันอะไรตรงไม้เนี่ยอ่ะฮะ
ไม้พอแล้วเนาะไม้กับสติ๊กพอแล้วเนาะ
ไม่ใช่ผม
เราจะดูได้ยังไงว่าต้นไม้โตพอที่จะเก็บเกี่ยวได้หรือยังเนี่ย
มันจะขึ้นให้กด F เลยฮะ
เราเก็บเรากดอันไหนเรายืนอันไหนมันก็กด F ได้นะ
มันจะมันจะไม่มีแถบขึ้นว่า going ค่ะ มันจะเขียนว่า harvest เลย
พี่ชี้ตรงไหนมันก็ harvest นะ
ก็ก็นั่นแหละคือคือเก็บได้เลยกำลังไม่โตมันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะ เปอร์เซ็นต์เป็นขึ้น
นี่ไงอันนี้ harvest ได้เออเนี่ยเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเราต้อง up skill อะไรนะน้องกิฟที่จะ harvest อ่ะอันนี้ใช่ไหม
เกิดเดี๋ยวเราทำเองเพราะว่าเราเต็มอยู่
Agriculture ใช่ค่ะ ที่เป็นรูปต้นไม้อยู่ด้านล่าง
อ๋อครูเต็มอยู่เนาะงั้นครูเก็บผักดิ
fishing
อืม ได้เพราะเราอัพมาโดยเฉพาะเลยตั้งแต่แรกแล้ว
โอเคถ้าอย่างนั้นครูก็
คุณครูสายฟาร์ม
มีข้าวไหมครูมีแต่ผักอะไรอ่ะเอาอยากได้ต้นข้าวอ่ะ harvest ต้นข้าวให้หน่อยเดี๋ยวทำห้องสมุดแล้วนะครู
ครับผม
ใครจะไปอ่านหนังสือ
ข้าวสมุด
ในเวลาแบบนี้
สุดยอดไปเลยเราบอกไว้ก่อนนะว่าเราอาจจะเก็บเมล็ดเรียงกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เราพยายามเรียงแล้วนะ
โอ้ย ว้าว ระวังไหนดีนะห้องสมุด
เออต้องแบบนี้ถึงจะมองชัดหน่อย
วางนี้ได้ไหมนะ อุ้ย สวยงามบ้านเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆ ตรงกลางเป็นเพดานโป่ง
นี่มันมันคือมันคือผลงานโดย Gibpuri โดยเฉพาะเลย
ใช่
หานมจากไหนอะ
นมจากไหนอะเหรอ
หานมจาก
ก็นมที่เราขโมยของครูมาไง
คุณเลศวะ
หนูมีนะ หนูเก็บได้อีกอีกอันหนึ่ง
เราขโมย เออ
หนูบอกแล้วหนูนักวิ่งของ
ได้แล้วเค้ก ใครหิวจะจัดมั่งมีไหม
ยังอ่ะ
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาตรงนี้เฮ้ยโอ้โห
ทำไรเหรอ
ไหนวะ
กำลังวางกล่องอยู่ไม่เห็นนะเนี่ยผม
เฮ้ยทำไมเรากินมะเขือเทศสดๆแล้วเรามันได้เพิ่มน้ำอ่ะ โหผักเต็มเลยครูอะไรวะเนี่ย
ก็บอกอยู่ว่าผม
นี่ผลพวงจากผลผลิต
ผลผลิตจากโซล่าทั้งนั้น
นี่ผลผลิตเหรอครู
ใช่ผลผลิตจากโซล่า
กูละ
โซล่าแอบมาขี้แถวเนี้ย
ใช่มันขี้ก้อนเดียวปุ๊บมันกลายเป็นแบบนี้ได้ไงวะเนี่ย
กูละ กูละ
จักรยานเราอยู่ไหนอ่ะ
จักรยานเขาจอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยมีคนระเบิดไปแล้วหรือเปล่าเห็นนะ
ไม่รถหรูๆเพียบเลยแต่เราปั่นจักรยานเอาแล้วกัน จะเข้าเมืองละ
ทำไมสไตล์คุณมันดูดีวะ
ไป ตืดดืด ตืดดืด ตืดดืดดืดดืด
น้ำมันรถไอติม เออยิงไปเลยกิ๊บเล็กยิงให้ยางแตกไปเลย เออ
ฉันเป็นคนยิงเองไอ้โง่
ทุเรศมาก
ไม่บอกแล้วฉันหนึ่งหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งวันช็อต ซาลา สลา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 
เล็ก
สลา
โอ้โห
สลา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 หรืออ้าสลาตีลังกาซะด้วย
โอ้ย เล่นเลยวะเนี่ย
โซลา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 ให้ดูการขี่จักรยานผาดโผน
อ๋อ
ผาดโผนมาก
โอ้โห
ขี่จักรยานด้วยนะ
แม่งเอ้ยแล้วมาแล้วมาบอกฉันขับรถไม่ดีแล้วคนอื่นว่าไงเนี่ย
โอ้ยโซลา
การขับรถของเกมบุรีเป็นไงบ้างโซล่าไหนบอกสิ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหสุดยอดไปเลยเละตุ้มเป๊ะ
skill สุดยอดไหม น้ำตาไหลเลย
เราขี่จักรยานกลับหัวได้ปะโถ เราไม่เข้าใจความเฟี้ยวของเราอุ้ยมีซอมบี้คัน
เจ๋งดิ เออ
ไปดีกว่า เอ้ยโอ้ยโอ้ยภาพแม่งสั่นสะบัดสะบึดสะบึด
โอ้หนีเฉย
ไปไหนดีนะร้านร้านปืนเนี่ยมันคืออะไรวะ
เห็นว่าคุณกิฟต้องการข้าวไงผมก็เลยปลูกเพิ่ม
อ๋อบุกข้าวเพิ่มเอาข้าวจริงๆควรเอาข้าวที่มันกากๆอ่ะไม่ใช่ข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมามาปลูกนะ
อ่ะ ถ้าข้าวที่มันกากคุณต้องไปหาข้างในแล้วล่ะข้าวส่วนใหญ่ในนี้มันมีแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าปูร้อย
ก็ปลูกเองใช่ไหมล่ะ
ใช่
เปอร์เซ็นต์อย่า ข้าว
ไม่ทันแล้วเราปลูกไปสามต้นแล้ว
เอ
สี่ต้นแล้ว
้ยไอ้คุณครู อย่า
ผู้ผู้ไม่มี
อย่าอะไรว่าอยู่ตั้งไกลตัวเองอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เอาขี่จักรยานมาปราบซอมบี้อยู่ อุ้ยถอยไป
อืม อยู่อาหารอีกแล้ว
เราฆ่ามันแบบไม่ต้องใช้สูตรเล็ง เรามาเก็บแฟร์เอามาปักบ้านให้เหมือนเป็นต้นคริสต์มาส
ดีใจด้วย
เฮ้ยโดนขโมย มีคนขโมยจักรยานเรา
ไปเลย
ใครขโมยจักรยานคุณวะ
กิมเล็กมาขี่จักรยานมา
ไป วันนี้ไป โอ้โห
กิมเล็กมาขี่กิ้งวะ กิมเล็กแม่งดิบดิบ ดิบตัวติดพื้นเลยโอ้โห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  ไม่ เกาะล้อเกาะล้อ เหมือนทำอะไรนางกันแม่ง
เอ้ย
เครียด
เอ้ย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 โจร
เจอคนแบบนี้ใช่ไหมโทละ
มันอย่างเงี้ยแหละ
ปิดหน้าด้วยคุณครูโจรปิดหน้าเหลือแต่ลูกตาไว้ โอ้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 
โอ้โห
เสียงอะไรวะ
ลำบากหน่อยนะคุณ
ไอ้ว้าว
ยังไง
เนี่ยอะไรวะเนี่ย
ขู่โจรเหรอวะเนี่ย
ครูโจร
นั่นคือทฤษฎีการขู่โจรเหรอวะ
โอ้ย
กลัวหรอก
เฮ้ยติดอ่ะเดี๋ยวนะเอาไงวะ ออกไงวะคลิปนี้ช่วยด้วยพี่ติด โอ้ยครู
ไปขอความเมตไปขอความเมตตาจากโจรนะ
จังหวะนี้ใครก็ช่วยคุณไม่ได้โจรโจรก็คงช่วย
คุณครูล้อติด เฮ้ยได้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 แล้ว
คุณก็หาที่งัดเอาสิ
หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดีใจด้วย
ไอ้แน่อุ้ยไม่ตาย ไหนใหม่ไหม ไอ้พวกซอมบี้หน้าโง่
เออ
เอาให้ลืม reload
จะไปร้องเขาด้วยทำไมวะ
คุณครู
เอาไม่ใช่
reloading
Reloading คุณมาตะโกนบอกผมทำไมวะพูดเหมือนผมจะช่วยอะไรได้
อุ้ย ตกใจหมดเลย คุณครูโจรเอามีดแทงเรา
เราเมื่อกี้เสียงมันแสบหูไหมแหละ
ไม่
อ่าแสดงว่าใช่แล้วล่ะชัดแหละ
อืม ชัดแล้ว วันนี้คุงต้องไปโหลด ที เอส ใหม่ <laughs>
ผมก็บอกผมก็ใช้อยู่ไม่เห็นมีปัญหา
นิวคุงต้องไปโหลด ที เอส ใหม่ ใหม่ถึงจะไม่บูท เวลาเล่นกับคนอื่นๆใหม่จะได้ไม่บูท
ทำไมอะพี่พูดถึงหนูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นิวคุง
ไม่ได้หมายถึงกิฟเล็ก
ไม่หนูก็โคตรบูดเหมือนกันค่ะ
<laughs> มาคลิปเล็กบูททุกอย่างที่ไม่เสียงหนูอ่ะลูก
กิฟเล็กใช้เวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่า
พูดทุกอย่างไม่ได้เสียงกับเล็กเอง
โอ้ยกวางกวาง เข้าป่าไปแล้ว
เพราะ
โอเคได้เนื้อมาชิ้นหนึ่ง เบ็ดตกเด็ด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 เบ็ดตกปลาค้าไงนะลืม
สึกชอบ
ต้องใช้ stick
เออ
มาเป็น stick ไม้หรือ stick เหล็กก็ได้ stick เหล็กทำไงอ่ะอยากได้แบบทำจากเหล็ก
ไม่ stick เฉยๆก็ได้นะ แล้วก็อัปเกรด
ชอบลูกโม่จังเลย
หรือเปล่าไม่รู้ ลูกโม
ทำไมจริงแล้วมันทำไมทางดีอะ
มันทีเดียวก็เข้าหัวตายไง
มันแรง
ปืนกลเห็นมันต้องสองทีอ่ะ พยายามเข้าหัวแล้วนะ
up skill ดีคะ จะได้ประหยัด
อ๋อ
หนูบอก skill เกี่ยวกับเรื่องการยิงอะ
โอ้ my god โอ้ย
อะไรคะ
มันมีหลายๆอย่างให้เรียนรู้เยอะแยะเลย
ตอนเนี้ยหนู one shot one kill ซอมบี้ได้ด้วยมีด
เราตีสองทีมันต้องอัพอะไรเพื่อ one shot นะ
อันแรกสุดเลยของหมวดดาบ
เดี๋ยวแล้วแย่แล้วต้องกิบกินน้ำ
อืม
ไม่ใช่เวลาจะมาหนีซอมบี้ ต้องกินน้ำก่อนเดี๋ยวตาย น้ำอยู่ไหน ทีนี้ไปทางน้ำก่อน
เละเทะมาก
ไอ้บ้ามันฝรั่งเพิ่มน้ำแค่ห้า ชิบหายแล้วโซละ
บอลบอลู
มีน้ำให้กินบ้างไหม อยู่เลยมีน้ำสักกระป๋อง ขวด
ไม่มีเลย
เน่าๆก็ได้กิบเล็ก กินได้หมดเลย
เอามะเขือเทศเอามะเขือเทศไปล่ะ
แล้วกินมะเขือเทศแล้วมันไม่เพิ่มเลยอ่ะ แล้วก็งงเว้ย อุ้ยกิบเล็กขี่ออกมาให้เรา
คนเรามะเขือเทศ คนเรามะเขือเทศร้อยอาจจะอาจจะได้
อืม
เรากินมะเขือเทศร้อยเดี๋ยวแหละไม่เพิ่ม
อ้าว
กิน อู้
สงสัยมันเพิ่งจะเอ๊ะไม่สิสดๆมันควรจะฉ่ำแบบว่า
อ่า เรียบร้อยแล้วโซล่าเราได้เจ็ดสิบ
ทำเลยละ
มาละ
ได้เจ็ดสิบได้เพิ่มมาเจ็ดสิบแล้วเนี่ย มอเตอร์จักรยานฉันหายอ่ะ
จักรยานหาย
เดี๋ยวนกน่าจะอีกนานนะมั้งคนคนนี้ติดแนว
ทิศแนวสี่เหลี่ยมมาเหรอ ว้าย
ใช่เออมันบ้าสี่เหลี่ยมเกมแต่ละเกมที่เธอเล่นเล่นมากกว่าสองร้อยชั่วโมงนั้นมีแต่สี่เหลี่ยม
เอ๊ะ
มันไม่น่ากลัวไงโซล่าอะไรที่มันเป็นสี่เหลี่ยมมันก็ไม่น่ากลัวนะ
จบแล้วคุณ
สายโพลีกอน
ไปทุกคนกลับเข้า safe zone กันดีกว่าโทรี่ชวนดูหนัง
แล้วเดินอยู่เนี่ย
กำลังเดินกลับแต่หาจักรยานไม่เจออ่ะจะจักรยานไปไว้ไหนอ่ะจักรยาน bicycle ลูกแม่ก็นึงนะน่าจะใกล้เจอแล้วฉันได้กลิ่นมาอยู่แถวนี้มันต้องอยู่แถวนี้ดิ
จักรยานมีกลิ่น
นั่นแบบวะเจอแล้ว โอเค ไปแล้วปั่นกลับบ้าน bicycle ลูกแม่ กลับบ้านค่ะลูก พ่อรอหนูอยู่
ไอ้ลูกมึง
ทางนี้ใช่ไหมลูกโอเคเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะนำทางกลับเองแม่
เลย เพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็น
ใช่ กำลังกลับแล้วรอเดี๋ยวก่อนโทนี่รอก่อนโอ้ข้างหน้ามีสิบสองนาฬิกาโอ้ น้องไบค์ของเราโดนกัดล้อ น้องไบค์เราติดเชื้อแล้วโอ้โห
โอ้ แป้งเอ้ย
เอาไปเผาเผาทั้งรถทั้งคนที่ขับอยู่อะ
เราจะแก้แค้นให้น้องไบค์แป๊บนึง
ไหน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 
โอ้โห อะไรวะเนี่ย ขับยังไงเรียกคนเทียบเลย
<laughs> เออ
โอ้เชฟเชฟ
กลับถึงแล้วได้ถึงแล้วได้ถึงบ้านแล้วโทรี่รอก่อนโทรี่เราจะถึงแล้วเออ จะถึงแล้ว ทำไมมันช้าอย่างเงี้ยในจักรยาน
ใช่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 ช้ามากช้ามาก
ฉันรู้สึกว่าฉันวิ่งเร็วกว่านะเนี่ย
อย่าเอาจักรยานพี่แข่งโกคาร์ทถูกปะ
โอ้โหน้องกิฟน้องกิฟท้าอะไรน้องกิฟไม่
เร่งเอ้ยจะ
เออ
รู้จักดูสังขารเลยน้องกิฟอย่าจ้า
ชนะเหรอ
เนี่ย
ไอ้ครูดีกว่าเดี๋ยวมัน
อุ๊ย เอาแตก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้คุณครู
พี่รถพี่แตกแล้ว
เออน้องไบ
เอ้ย
เออ
ดูมันขับ
รถแตกอีกแล้วอ่ะ โซลาแก้แค้น
แม่งเอ้ย
แล้วคุณ
ให้ลูกเราด้วยเลวมาก
เจแคนใช่ไหมเจ
ทับคิวมาเลย
เจแคนใช่ไหมนี่ไง
ไม่เป็นไร
อ๋อ
หนูจะแก้แค้นให้เอง
เดี๋ยว
เออโอ้โห
เห็นปะ
รถคันใหญ่มาก
มันน่าชวนกันตายมากเลยเตะไอ้ครูออกจากกุปจาดิ
ไม่เลย
แล้วก็ไล่ฆ่ามัน
คิดถูกคิดผิดที่ให้คุณครูเป็นหัวเซิร์ฟ
เออว่ะ
เออ
ครูเป็นหัวเซิร์ฟด้วยมีพลังทุกอย่าง
ใจเย็น พลังทุกอย่างเลยนะ
โอเคเราออกเกมแล้ว
ไป ไปไปไป
อ่ะ
ผมว่าต้องรอสิบวิกูลืม
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ